หมายเลข หมายเลขสิบสามครับ
หมายเลข 13 นางฟ้าค่ะ เป็นลูกของแก้วฟ้านะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
รางวัลชมเชย อันดับที่หนึ่งคือหมายเลข หมายเลขสี่ครับ
หมายเลข 4 ดอกฝ้ายค่ะ เป็นลูกของแก้วฟ้าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองคือรางวัลที่สามได้แก่ ควายหมายเลข หมายเลข หมายเลขยี่สิบครับ
20 แก้วเพชรค่ะ เป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้าจากชัยภูมิ
สองตัวขยับมาทางนี้ครับ
ครับ จะมาข้างหน้าครับสามตัวนี้ถอยไปนิดครับ
ขยับครับ
ค่ะ
ครับ
ขอนแก่นกาฬสินธุ์ห่างกัน 80 กิโล
ครับ
ขอนแก่นอยู่ที่ตะวันตกกาฬสินธุ์อยู่ที่ตะวันออก และหมายเลขที่ประกาศ คือแชมป์ที่น้องมาลุ้นกันนะครับ
แชมป์
ขอนแก่น อันไหนนะ อันนั้นกาฬสินธุ์ใช่ไหม
กาฬสินธุ์ค่ะ
เอาขอเสียงกาฬสินธุ์หน่อยครับกาฬสินธุ์ขอเสียง
อันนี้ขอนแก่น
FC หน่อยครับ
9.7 ลิตรค่ะ ขอเสียง FC ทางขอนแก่นหน่อยค่ะ
หมายเลขเก้ามาจาก
โอ้โห สูสีค่ะ สูสี
และแชมป์ในวันนี้ได้แก่ควายหมายเลข
ได้แก่หมา
หมายเลข
เลข
หมายเลข
หมายเลขหมายเลข
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้า เจ้าถุงทองค่ะ จากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อันนี้มันไม่ได้ลุ้นครู
เอายังไง
เพราะกรรมการเรียงหมดเลยตั้งแต่หนึ่งถึงห้า
เอาเหรอคะ
รุ่นหน้าไม่เอาท่านอย่าเรียงกันอย่างนี้ครับ มันไม่ได้ลุ้น
อ่าตัวนี้หมายเลขหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสี่กับหมายเลขยี่สิบนะครับอ่าถ้าเรามามองด้านด้านข้างนี่ความลึกนะครับอ่าในส่วนของอ่ากล้ามเนื้อโคนขานะครับ ถ้าเรามองด้านหลังนะครับอ่าตัวหมาย
ครับสำหรับแชมป์อ่ารุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ควายเผือกนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นตกเป็นของอ่าเจ้าถุงทองนะครับ เจ้าถุงทองจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นเพศเมียนะครับตัวเพศเพศเมียนะครับ ฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับ ก็รับแชมป์ไปในสนามหนองบัวลำภูอ่าในวันที่ 23 เมษายนนี้นะครับ